ไอ้เหี้ยมึงหันดีๆวะ
일단 정 지!
อ่ะพร้อมยังเอ้ย
ยัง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 ไม่พร้อม มึงจะเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยก็มึงเห็นแน่เลยกูอยู่แถวๆมึงอะ
ไม่เห็นแล้วนะกูมีจรรยาบรรณพอมึงก็ดูในคลิปกูได้กูก็อัพไว้ กูไม่หันไปมองพวกมึงหรอก
เดี๋ยวนะกูยังไม่เสร็จ
กูก็ยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ไวๆดิเฮ้ย
แป๊บหนึ่งแด้
เออ
เปลืองเนื้อที่เมมกูแล้วเนี่ย
แล้วกูจะแอบยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยหัวสีชัดหาย
มึงพลาดแล้วแหละเบนซ์
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ยังไม่ได้หันเลยบ้า เสร็จยังโว้ย
ยังยัง
ยังเว้ย โอ้โหหัวกูแม่งเด่นเลยไอ้เหี้ยแล้วสภาพแวดล้อมให้ด้วย
โอเคโอเค
กูนับ
เอ้ยเดี๋ยวยัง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 
แล้ว
อ่ะกูนับถึงยี่สิบพอนะมึงหนึ่ง
กูยัง
สอง สาม
เออเหี้ยเห็นกูแน่เหี้ยมึงหัน
<laughs>
ห้า
คือถ้ามึงไปที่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 เดียวกับตรงแจงเห็นกูอะ
แปด เก้า สิบพร้อมไปยังเนี่ยพร้อมไปยัง เบนพร้อมยังเบน
โอ้โหมึงเอาพอไม่พอมึงก็เห็นกูอะเหี้ยจริง
เอาอย่างงั้นกูไปเลยนะกูหาเลยนะ
ๆเออเออเออ
เออ
ชัดไอ้เหี้ยให้ดูดิ มีทั้งออร่ามีทั้งอะไร
<laughs> หัว หัวมันฟ้า
ไปเฮียกี้ดีกว่า
ไอ้เบนไอ้เบน
เบนไม่ต้องช่วยหาเบนไม่ต้องช่วยหา
กูอยู่จุดที่สูงที่สุดของ <laughs> ที่ขึ้นมาได้
โอ้โห เกียร์น่ะเห็นแล้วอ่ะกูหาเจอละ รถเกียร์อ่ะ มันขึ้น
อ๋อโอ้โห
<laughs>
บ้านได้เหรอกี้
กี้
โอ้โหไอ้ถอดชุดเลยอ่ะลงทุนถอดชุดไหนอ่ะจริง
ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงเห็นแล้วอ่ะ
เอากูอยู่ข้างล่างกูจะไม่เห็นได้ไงล่ะกระโดดขึ้นฟันเลยปะล่ะ
<laughs>
ๆเกียร์ แล้วกู กูมีทั้งออร่าทั้งโอ้โหทั้งหัวฟ้าอย่างครบเลย
อ๋อ